Oxygen Hemoglobin dissociation curve คือกราฟที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง partial pressure of oxygen PaO2 ในแกน x กับ hemoglobin saturation with oxygen Oxygen saturation ในแกน y เพื่อใช้อธิบาย hemoglobin affinity for oxygen หรือความสามารถของฮีโมโกลบินในการจับกับออกซิเจนค่ะ ในภาวะปกติ Oxygen Hemoglobin dissociation curve จะมีลักษณะเป็น S shape หรือ sigmoid shape เรามาดู saturation level กันนะคะ ดูที่แกน x ก่อนนะคะ ที่ partial pressure ของออกซิเจนที่ต่ำ เปรียบเทียบได้กับในทิชชูนะคะ ฮีโมโกลบินจะปล่อยออกซิเจนออกได้ดีค่ะ ก็คือทำให้ออกซิเจน saturation ต่ำลงนั่นเอง ในขณะที่ที่มี partial pressure ของออกซิเจนสูง เปรียบเทียบได้กับที่ปอด ฮีโมโกลบินจะจับออกซิเจนได้ดี ทำให้มีออกซิเจน saturation สูงนั่นเองค่ะ ค่า P50 หรือ P50 คือค่า partial pressure ของออกซิเจน เมื่อ oxygen saturation เท่ากับ 50% ในภาวะปกติ P50 จะมีค่าประมาณ 26-27 มิลลิเมตรปรอท ซึ่งเป็นสภาวะที่สมดุลของฮีโมโกลบิน ระหว่างการ uptake และการ release ของออกซิเจน การ shift ของ curve right shift ทำให้ decrease affinity ของฮีโมโกลบิน ทำให้ออกซิเจนถูกปล่อยสู่ทิชชูได้ดีขึ้น factor ที่ส่งผลก็คือ การเพิ่มขึ้นของคาร์บอนไดออกไซด์ การลดลงของค่า pH หรือภาวะ acidosis การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิร่างกาย หรือการเพิ่มขึ้นของ 2,3 biphosphoglycerate Left shift ส่งผลให้ increase hemoglobin affinity ทำให้ออกซิเจนจับกับฮีโมโกลบินได้ดีขึ้นที่ปอด แต่ทำให้ปล่อยออกซิเจนต่อทิชชูได้แย่ลง factor ที่ส่งผลทำให้ left shift ก็คือ การลดลงของคาร์บอนไดออกไซด์ การเพิ่มขึ้นของค่า pH ก็คือมีภาวะ alkalosis ค่ะ การลดลงของอุณหภูมิกาย และการลดลงของเลเวลของ 2,3-DPG ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรหรืออยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ